ผมคือเซเบอร์ คนที่คอยปกป้องคุณ และโลกใบนี้ เซอร์แวนไงล่ะ สัมผัสได้หรือเปล่าล่ะ ฮึฮะรับมือ ไงล่ะ Seal thirteen Decision Start
อนุมัติ เบนิเวีย กาเล็ต แลนสล็อต มอร์เดร็ด กาลาฮัด
นี่คือ การต่อสู้เพื่อช่วยเหลือโลกใบนี้ยังไงล่ะ
อาเธอร์
เอ็กซ์ คาลิเบอร์